Place it with mechanical strain. We've been tortured, but we move forward. This disorder kills your day. I am alive, immortalized. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Evmik นะครับ วันนี้อยู่ใน map Island นะครับ ที่ผมเพิ่ง cast ไปเมื่อวานนี้เองนะครับ ผลปรากฏว่ายอดวิวนี่ค่อนข้างดี <laughs> ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บเหล็กก่อนนะ นี่ผมรู้วิธีการเผาเหล็กแล้วนะครับ นี่ นี่คือวิธีการเผาเหล็กเว้ยท่านผู้ชม ใส่เหล็ก ใส่ไม้สองอันนะครับ เผาให้เลย จากที่ผมเอ่อได้ห่างหายประมาณ เอ่อไม่ถึงวันนะครับ ผมได้สร้างบ้านขึ้นมาเว้ย คือมันเป็นบ้านของผมเองนะครับ แหมสุดยอดเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ปลูกข้าวนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปลูกมะเขือเทศนะครับ อันนึง ตรงนี้นะครับ แล้วก็บัวรดน้ำ รดน้ำ โอเค ข้าว คือผมได้รู้อะไรมากมายเลยเว้ยท่านผู้ชม คือมันให้ไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชม มันให้แบบ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราขอลดอนุญาตลดน้ำแป๊บนึงนะครับ ผมรู้เว้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีเอาข้าวไปขายได้นะครับ เฮ้อ เอาข้าวไปขายได้นะครับ แล้วก็เชอร์รี่เนี่ย เบอร์รี่ดิ เออ แล้วก็ผู้ชม จากที่ผมลองไอ้นี่ดูแล้วนะครับ ลองเล่นไปสักพักเนี่ย มันมีเกาะใหม่เพิ่มขึ้นมาเว้ย ผู้ชมเห็นไหม น่ะ ตรงนั้นอะ เห็นไหม เนี่ย มันมีเพิ่มขึ้นมาเว้ย ซึ่งกูไม่ทำอะไรเลย เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็เพิ่มนะครับ งงมาก วันนี้ก็เลยจะพาไปเกาะตรงนั้นกันนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ไม่รู้ทรัพยากรจะพอหรือเปล่านะครับ การที่จะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะครับ เอ่อ ข้างบ้าน เปิด เอ่อ The Ghost Secret ไว้นะครับ โอ้โห ฟังเพลินเลย ขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราตัดไม้สักครู่นะครับ เราจะลองไปเกาะตรงนั้นดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือเกาะอะไรเหมือนกัน ลองดูลองดูนะครับ เอ่อ ต่อไป ถ้าตกนี่ <laughs> ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อือ มันน่าจะไม่พอว่ะ อือ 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 ต่อง่ายจัง ต่อง่ายจังเลย ต่อง่ายนี่ เออ สวย สวยงาม สวยงาม ต่อไปเรื่อยครับ ต่อไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะตกว่ะ <laughs> อีบ้าเอ้ย โอ้ ใกล้ถึงแล้ว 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 ลองต่อไปเรื่อยนะครับ โอ้โห เกือบตก ผู้ชม ต่อไป ต่อไป เหลือเก้าอัน แปดอัน โอ้โห มีสิทธิ์ถึงไหมเนี่ย <laughs> จะเอื้อมถึงไหม เดี๋ยวผมมี โอ้โห ผม ผมมีเยอะอยู่ว่ะ น่าจะถึงนะครับ เอาดินมาช่วยหนุนด้วย ต่อดีเฮ้ย เออ สวย ต่อสวย เฮ้ย
Nope.
ไอ้ห่าเกือบตายไหมมึงโอ้โหโอ้โห อื้อหือ โอ้สุดยอด ตั้งใจละตั้งใจละ โอเค โอเค ต่อไป ต่อต่อ โอเค โอเคถึงแล้ว ท่านผู้ชมนี่อะไรอ่ะ คืออะไรท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ จากที่ผมหายไปนะผมได้เอาน้ำมาด้วยเว้ยเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำนะครับ ไม่ใช่บ่อน้ำในถังน้ำ <laughs> โอ้โหโตอีกแล้ว เออ แล้วก็ผมเอ่ออัพอัพอัปเดตก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมสร้างบ่อปลาไว้ตรงนี้ซึ่งขุดบ่อเฉยนะครับยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยเนี่ย จะเอาปลามาเลี้ยงนะครับไม่รู้ว่าเลี้ยงได้เปล่า เมื่อกี้ถ้าผมเห็นไม่ผิดมันคือลาวาไม่ใช่เหรอวะ ฮึสโอเค ฮึสฮึสโอเคฮึบอ่ะถึงแล้ว แล้วไง เราสามารถ ตักได้ใช่ไหม เอ้ย เฮ้ยไม่ว่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ ต้องใช้อะไรขุดเอ่ย ไม่แตกง่ายๆ โอ้ god มันคือบล็อกอะไร ผมกลัวว่าขุดแล้วมันจะหายดิ เพราะว่าไอ้นี่ผมก็ไม่ได้เพียงพอแหละ ตกแล้วของไม่หายตกตกไปเถอะครับ โอเค โอเคอัปเดตบ้านกันนะครับนี่ เออแล้วผมเห็นไอ้ลุงคนนี้มาด้วยไม่รู้มาจากไหนเนี่ยครับเนี่ย เออ มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ขออนุญาตเก็บพวกซีดก่อนแล้วกันนะครับอืม รู้สึกว่าผมจะได้ซีดเพิ่มด้วยนะ เสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวรบกวนข้างบ้านเขา ตอบมึงโอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนเลย เหลืออีกสี่อันเนี่ยมันเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยครับ เออเหลืออีกสองอืม โอเคดีดีดีมาก เออเอาบัวรดน้ำลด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 อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเอาข้าวไปขายดูนะครับกำไรดีนะครับเกมนี้มีตังค์ด้วยเว้ยนี่เห็นไหมผมได้มาหกสิบสี่บาทนะครับ เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วนี่ผมไปขายมานะครับ แล้วเราสามารถเอาตังค์ไปซื้อพวกเมล็ดพืชได้เว้ยคือมันแลกเปลี่ยนกันในเมืองหลวงเลยอะเหมือนตลาดอะครับเออ โอเคเราลองไปเอาข้าวไปขายดูนะครับ ไหนที่ขายข้าวอ่านี่นี่นี่ขายข้าวนี่นะครับนี่คนนี้ ชื่อทอมนะครับเราให้เขาไป นี่ครับผมผมได้สามร้อยยี่สิบสองนะ แล้วก็มะเขือเทศใช่ไหมผมผมยังขายมะเขือเทศไม่ได้นะแต่ผมขายเชอร์รี่ได้ สุดยอดเลยจริงๆเนี่ยครับโอเคหมดแล้ว เงินผมได้ทั้งหมดตอนนี้สี่ร้อยสามสิบนะครับ ขออนุญาตอ่ะอันนี้เป็น เอ๊ะอันนี้อะไรวะ potato โอเคผมซื้อผมซื้อ เดี๋ยวเรากลับไปปลูก potato กัน <laughs> ปลูกมันฝรั่งนะครับ เข้าไปเลย โอเค คลิปนี้เหมือนไม่ค่อยมีอะไรวะ โอเค ใกล้ถึงแล้ว โหลดนานจังวะ เฮ้ย ผมเปิดไมโครโฟนยังวะ โอเค โอเค ใจหายใจคว่ำหมดนะครับ นึกว่าไม่ได้เปิด แล้วอัดไปกี่นาทีแล้วเอ่ย ประมาณหกนาทีเนี่ยครับ ยังไม่สุดเลยวะ ต้องเอาให้เยอะๆ <laughs> สิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปลูก เอ่อ มะเขือ เอ้ย ไม่ใช่ มาปลูกมันฝรั่งกันนะครับ ปลูกใกล้ๆตรงนี้เลย อ่ะ นี่ไง นี่ครับผม เราขุดเจาะไปเลย นี่ อันนี้มะเขือเทศ แล้วก็ มันฝรั่งนะครับ รดน้ำด้วย เพื่อความโตเร็วนะครับ ส่วนไอ้ตาแก่นี่ผมไม่รู้มันคือใครนะ เนี่ย มันขายดอกไม้เว้ย ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกัน ส่วนวัวนี่ก็ อยากโยยมันนะ แต่โยยไม่ได้ เออ เผาเหล็ก เมื่อกี้เผาไปยังไม่ได้เหรอวะ อ่ะ ใส่ไป เราฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับ จะบอกว่าเกมนี้มันเอ่อตกแต่งบ้านทำเป็นฟาร์ม แม่งโคตรเยอะครับผม มีอุปกรณ์ ทำเหล็ก ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ เยอะแยะเลยนะครับ เกมเขาดีจริง <laughs> เราลองเอาออกมาสัก เราตกต้นไม้ออกมา มาปลูกนะครับ โอเค เราซื้อต้นไม้ด้วยนะผู้ชม ซื้อเอามาปลูกนะครับ มาปลูกเป็นแบบว่าเป็นสวนนะครับ เอาไว้ตัดไม้ได้ไหม ฟาร์มไม้อะไรอย่างงี้ อ๋อ นี่ไงได้เหล็กแล้วนะครับ นี่เหล็ก เราก็เผาเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเผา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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เออ เราลองมาขุดถ้ำกันดีกว่า นะครับ ตรงข้างบ้านเลย อยากจะบอกว่าในถ้ำนี้ผมไม่รู้เลยนะ มันมีอะไรเนี่ยครับ ขออนุญาต ดูตัวคราฟหน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่ไง pickaxe นะครับ pickaxe หิน เราต้องหาหินเพิ่มครับผม จุนจ้าเลยมึงเอ้ย ขุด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  ขุดครับผม เราต้องขุด โอเค
มันแหลกๆแลดูแหลกๆนะขออภัย อ่ะ ขุดไปเรื่อยๆ นี่ โอเค โอเค ขุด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  เอ่อ ขุดเหมืองขุดเหมือง นี่ มีเสียงรบกวนเต็มเลยว่ะ
ขุด โอ้ เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมเจอเหมือง ว้าว ว้าว อู้ กอด มันก็เป็นหินเปล่าวะ แหม่สุดยอดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ว้าว โอเค โอเค เราได้บ้านได้เหมืองนะครับ แล้วก็ได้ต้นไม้ได้ปลูกข้าวอะไร โอเคนะครับ ได้เวลาเอ่อสมควรแล้วนะครับ วันนี้ เราพอกันแค่นี้ก่อนละกัน แม่งไม่มีอะไรเลยเดี๋ยว ไว้ผมไปศึกษาอะไรมาแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาอัดให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อื้อหือช่วงนี้จะถึง หกสิบ ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีผมไปแล้ว
Mechanical strain, we've been tortured, but we move forward. This disorder kills your day. I am alive, live off the lives. You're the creator, you traitor. Hey, there's no vaccine to cure that it needs.